สถานการณ์โควิด -19 นะคะ ตำรวจและทหารจังหวัดตากค่ะ ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่และกักตัว 14 วัน หลังจากที่มีการจับหญิงไทย 3 คนที่ทำงานในบ่อนประเทศเมียนมา และก็พบว่าติดเชื้อโควิด -19 นะคะ ขณะที่โรงพยาบาลแม่สอดงดการเยี่ยมผู้ป่วย 5 วัน หลังจากมีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาตัวติดเชื้อโควิด -19 ก็ทำให้แพทย์พยาบาลและผู้ช่วยเหลือผู้ป่วยต้องเข้ารับการกักตัวค่ะ โรงพยาบาลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ยังเปิดให้บริการตามปกตินะคะ แต่ว่าประกาศงดเยี่ยมผู้ป่วยที่หอผู้ป่วยชั้น 3 และชั้น 7 หลังมีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาติดเชื้อโควิด -19 ทำให้แพทย์พยาบาลและผู้ช่วยเหลือผู้ป่วยต้องเข้ารับการกักตัว นายแพทย์ธวัชชัย เศรษฐสุพนา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดเปิดเผยว่าจำเป็นต้องงดให้ญาติเข้าเยี่ยมผู้ป่วย เพื่อปรับอัตรากำลังบุคลากรทางการแพทย์ และทำการฆ่าเชื้อโรคในพื้นที่ หลังมีผู้ป่วยที่มารับการรักษาด้วยโรคอื่นๆในโรงพยาบาลแม่สอด 2 คนติดเชื้อโควิด -19 ทำให้ผู้สัมผัสซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่พยาบาลวิชาชีพถูกกักตัว 11 คน ผู้ช่วยเหลือคนไข้ถูกกักตัว 5 คน และแพทย์อีก 3 คน ทางโรงพยาบาลแม่สอดจะให้ญาติเยี่ยมผู้ป่วยได้ตามปกติตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคมนี้ เมื่อวานนี้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตากให้ตำรวจและทหาร 14 นายที่ปฏิบัติหน้าที่ที่จุดตรวจความมั่นคง ถนนสายแม่สอดตาก ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด หยุดปฏิบัติหน้าที่และให้กักตัว 14 วัน เพื่อดูอาการ หลังจากเจ้าหน้าที่ชุดดังกล่าวจับหญิงไทย 3 คนลักลอบเดินทางกลับจากการทำงานในบ่อนประเทศเมียนมา และถูกนำตัวส่งสถานกักกัน แต่ภายหลังตรวจทั้ง 3 คนติดเชื้อโควิด -19 จึงต้องให้เจ้าหน้าที่ผู้สัมผัสใกล้ชิดกักตัว ส่วนที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ หลังพบหญิงไทยอายุ 23 ปีติดเชื้อโควิด -19 หลังเดินทางจากประเทศเมียนมาทางอำเภอแม่สอดจังหวัดตากกลับภูมิลำเนาที่อำเภอบ้านด่านลานหอยทำให้ต้องกักตัวผู้สัมผัสใกล้ชิด 17 คน นายปองพลวรปานินายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุโขทัยเปิดเผยว่าการตรวจอาการของคนไข้หญิงคนนี้โรงพยาบาลสุโขทัยมีการแยกห้องตรวจและแยกผู้ป่วยไม่ปะปนกับการตรวจโรคอื่นๆขณะที่ทีมแพทย์พยาบาลมีมาตรการป้องกันตัวจึงมั่นใจในการรับผู้ป่วยและตรวจอาการของคนไข้คนนี้ไม่มีผลกระทบกับเจ้าหน้าที่อย่างแน่นอน ทั้งนี้ยังย้ำนะคะว่าประชาชนและนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปเที่ยวในจังหวัดสุโขทัยมีความเชื่อมั่นในมาตรการป้องกันการควบคุมโรคโควิด -19 ที่เข้มข้นและสามารถควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ในวงจำกัดได้และขอให้ประชาชนสวมหน้ากากอนามัยล้างมือเว้นระยะห่างทำความสะอาดพื้นผิวไม่ไปในสถานที่แออัดและใช้แอปพลิเคชันไทยชนะค่ะ